ซินแซจะรู้ได้ยังไงว่าปีไหนจะมีโชคคะ
อ่ะโอเคนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะมีโชคนะคะ เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าคำว่าโชคของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคำว่าโชคของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเราเรียกว่าฉายนะคะฉายที่แปลว่าทรัพย์นะคะทรัพย์แบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะคุณนะคะ อย่างแรกเราเรียกว่าอย่างแรกเราเรียกว่าทรัพย์ทางตรงนะคะเรียกว่าเจิ้งฉายนะคะ อันที่สองเรียกว่าทรัพย์แบบแปลกประหลาดหรือทรัพย์ที่ไม่ได้มาบ่อยแต่เป็นก้อนใหญ่นะคะ เราเรียกว่าเพียนฉายนะคะ คราวนี้ไอ้ทรัพย์สองทรัพย์นี้มันต่างกันอย่างไรนะคะ เขาให้ดูนะคะในเรื่องของหลักการของข่มกันนะคะ อย่างเช่นตัวเรานะคะข่มธาตุ A แสดงว่าธาตุ A เนี่ยนะคะเป็นฉายของเราหรือเป็นทรัพย์ของเรานะคะ ถ้าตัวเราข่มธาตุ A นะคะเป็นพลังงานเดียวกันนะคะ ก็คือหยางข่มหยางหยินชง หยางข่มหยางหยินข่มหยินแบบนี้นะคะ พลังงานหยางหยินข่มกันเอง อย่างเงี้ยเราเรียกว่าโชคเพียรฉายเราจะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ แต่ถ้าปีใดนะคะที่เป็นดาวเจิ้งฉาย ตัวเราเป็นหยางข่มหยิน ตัวเราเป็นหยินข่มหยางนะคะ หรือเรียกว่าธาตุข่มต่างพลังงาน เราเรียกว่าเจิ้งฉาย ปีนั้นธุรกิจการงานของคุณจะดีอย่างยาวนาน แต่ว่าเป็นลาภที่ต่อเนื่อง อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนดาวเพียนฉาย ดาวเพียนฉายอย่างเช่น คุณถูกหวยรัฐบาล คุณจับฉลากชิงโชคปุ๊บได้รถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าดาวเพียนฉาย แต่ถ้าคุณทำธุรกิจปีนั้นเป็นดาวโชคลาภของคุณ ทำให้คุณมีธุรกิจดีต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งปี ดีกว่าปีก่อนๆแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าดาวเจิ้งฉาย ดังนั้นเพียนฉายกับเจิ้งฉายเราดูกันของหลักการของโชคลาภนะคะ ถ้าหยางคมหยางหยินชมหญิง หยางคมหยางหยินชม <laughs> ขอโทษนะคะ หยางคมหยางหยินข่มหยินแบบพลังงานเดียวกันพิฆาตกันเองคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่ แต่ถ้าหยินข่มหยาง หยางข่มหยินได้พลังงานต่างกัน คุณจะได้ลาภหรือโชคลาภอย่างต่อเนื่องนี่แหละค่ะเวลาที่เราดูว่าปีไหนเราจะได้โชคใหญ่ ปีไหนเราจะค้าขายเรืองรองดูแบบนี้ค่ะ